โครงการพัฒนาขนาดใหญ่ของรัฐบาลที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนปัจจุบันมีอีกจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ซึ่งองค์กรเครือข่ายสมัชชาคนจนจากทั่วประเทศยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการยื่นข้อเสนอให้รัฐแก้ไขปัญหาเชิงนโยบาย คือเป้าหมายสูงสุดในการขับเคลื่อนของภาคประชาชนครับติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดศรีสะเกษครับ
สิงหาคม 2554 องค์กรเครือข่ายชาวบ้านสมัชชาคนจนทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ของรัฐได้รวมกลุ่มกันเพื่อยื่นหนังสือถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยมีข้อเสนอทั้งการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายและการแก้ไขปัญหารายกรณีโดยความคาดหวังว่ารัฐบาลจะเข้ามาแก้ไขปัญหาของคนจน
ว่าเรายังมีปัญหาอยู่แล้วจะดำเนินการอย่างไร
ง่ายเลย พอไปถึงนายกจะให้สำนักเลขาจ่ายไปส่วนราชการหน่วยงานต่างๆได้ครับผู้ว่ามารับหรือรองมารับนี่หนังสือต้องไปถึงนายกแน่นอนเดี๋ยวผมก็แฟกไปละ
เพราะฉะนั้นหนังสือที่ ให้ผู้ว่าเป็นสื่อในการที่จะส่งให้กับรัฐบาลหรือรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีแล้วแต่รัฐมนตรีจะจัดการยังไงในภาย40 วันเราจะรอฟังข่าวถ้าไม่ถึงหรือไม่ทำเราจะตามนะคะ
30 กันยายน 2554 เครือข่ายสมัชชาคนจนได้รวมตัวกันอีกครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าแต่ยังไม่มีผลเพราะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ จวบจน 20 กุมภาพันธ์ 2555 การประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดอุดรธานีสมัชชาคนจนได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเป็นฉบับที่ 3 โดยนายพายัพชินวัตรและสสวิเชียรขาวขำเป็นตัวแทนรับหนังสือจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
ให้ที่งดไปแล้ว นะครับก็ ครั้งนั้นแล้วก็
รัฐบาลชุดนี้นี่ยังบ่มีแนวทางในการแก้ไขให้กับพี่น้องสมัชชาคนจนทั่วประเทศไทยพี่น้องก็เลยมีมติร่วมกันจะเดินทางลงกรุงเทพเพื่อจะไปถามรัฐบาลชุดนี้จะเฮ็ดจังใดจะเห็นใจคนจนบ่ผู้ที่ถูกผลกระทบมา ยาวนานบ่เพราะว่ามีการยื่นหนังสือต่อรัฐบาลครั้งสุดท้ายอยู่จังหวัดอุดรรัฐบาลก็ยังบ่มีท่าทีในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องคนยากคนจนเลย จะบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อยู่ส่วนกลาง จะบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรไปมาสมัชชาคนจนจะไปแบบสันติวิธีในการ ไปฟังรัฐบาลหรือไปเจรจากับรัฐบาลจะแก้ไขให้กับพี่น้องสมัชชาคนจนจังใดเนาะค่ะ
การปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจในประเทศไทยได้กลายเป็นปัญหาที่ซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชน เพราะอำนาจการตัดสินใจอยู่กับคนเพียงไม่กี่กลุ่มทำให้ปัญหาถูกสะสมเรื่อยมาทำเนียบรัฐบาลจึงเป็นสถานที่ที่ภาคประชาชนต้องมารวมกันแสดงพลังทุกยุคทุกสมัยแม้ไม่อยากจากบ้านไปก็ตาม ปัญญาคำลาบนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน